ปี 2568 ถือว่าเป็นปีที่ประสบความสำเร็จครั้งสำคัญของกรมที่ดิน เพราะว่าเรามีสำนักงานที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน GECC ถึง 143 สำนักงาน และได้รับการรับรองระดับเป็นเลิศ 2 สำนักงาน และณตรงจุดนี้ที่ที่เรายืนอยู่นี้สำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรีสาขาศรีราชา ว้าว และนี่นะคะคือห้องน้ำนะคะที่ได้รับรางวัลนะคะ ระดับประเทศนะคะ ยอดเยี่ยมระดับประเทศของกรมที่ดินนะคะ
ของสำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรีสาขาศรีราชาเรานะครับก็มีความโดดเด่นทางด้านนวัตกรรม ตัวนวัตกรรมเราเนี่ยก็จะเป็นบริการเชิงรุก ในแพลตฟอร์มออนไลน์ S Camdom ตัวที่โดดเด่นที่สุดก็คือตัว S S นี่ย่อมาจาก STS หรือศรีราชา Land Tracking System นะครับตัวนี้จะเป็นตัว ระบบติดตามสถานะของงานนะครับรู้วันเวลากำหนดที่แล้วเสร็จแบบเรียลไทม์เลย ก็ประชาชนเนี่ยสามารถติดตามงานสถานะของงานได้ว่างานเนี้ยถึงขั้นตอนไหนภายใต้คอนเซ็ปต์ที่เราตั้งไว้ก็คือว่ากดปุ๊บรู้ปั๊บนะครับนวัตกรรมนี้ครับเราได้รับรางวัลความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของกรมที่ดินเมื่อปีพ.ศ. 2563 ด้วยนะครับประชาชนสามารถกำหนดทราบวันแล้วเสร็จได้นะครับทุกระยะเลย นอนอยู่ลุกขึ้นมาอยากรู้ว่างานเราจะเสร็จเมื่อไหร่กดโทรศัพท์ปุ๊บรู้เลยว่างานเราอยู่ขั้นตอนไหนครับสำนักงานที่ดินของศรีราชาเราครับยิ้มแย้มแจ่มใสใส่ใจให้บริการด้วยมารยาทที่ดีครับ